สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สนามชัยนะครับ วันนี้นะเราจะมาทำคลิปเอ้ย นี่นี่นี่
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มโอ้ย
ใครครับเนี่ย
บังเอิญจัดเลย
ผมไม่ได้เซตเลย
มาเลยเสร็จเลยเสร็จเลย
โอเค
อันนี้เดี๋ยวนี้เรามา ที่สนามชัยกันดีกว่า
อ่ะ ได้
MRT สนามชัยเนี่ยมีที่เที่ยวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะ พาไปเที่ยวกันนะ
อ่ะ
อ่ะ ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่แรกแล้ว คือเดินขึ้น MRT สนามชัยมาเนี่ย ก็จะเจอที่แรกเลยนะ อันนี้คืออะไรครับศึกษา
ก็เป็นมิวเซียมสยามนะครับผมก็เป็นพิพิธภัณฑ์ นั่นแหละครับผมรู้แค่นี้
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่า ไป
A few moments later.
อะไร
ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อมิวเซียมสยาม
สยาม เป็นไงครับ ที่แรกศึกษา
ก็รู้เลยว่ามิวเซียมสยามนี่มันคืออะไรอ่ะมิวเซียมก็พิพิธภัณฑ์สยามก็ไทยเรานี่เอง อ่าก็บันทึกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับไทยว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอ่าแต่ก่อนเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไง เข้าไปก็ได้เรื่องราวเยอะแยะเลย นะครับคนที่อยากศึกษาเกี่ยวกับประวัติไทยก็มาดูที่นี่ได้เป็นตัวเลือกหนึ่งในดวงใจ อ่า
พูดครบเลยทีนี้ อ่าใช่ก็คือเป็นเรื่องของเหมือนที่เสกสรรบอกนะเป็นไทยๆนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวคืออ่ะประทับใจอะไรบ้างดีกว่า ข้างในอ่ะเรายกสักหนึ่งตัวอย่างดีไหมให้คนแบบ
อ่าอ่าได้
ติดตามติดตามอ่า
ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับว่า อ่าตุ๊กตุ๊กประเทศไทยอ่าเมื่อก่อนเป็นไงเข้ามาตอนนี้เป็นไงอ่ามันจะมีเป็นรูปภาพเลยว่า เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้อ่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้เราได้ดูแบบ real time
อืม
อ่าแล้วก็จะมีแบบ อ่า คล้ายๆกับวิดีโอนิทรรศการของเขา ว่าเป็นเรื่องราว ตั้งแต่ตอนเป็นสยามจนกลายมาเป็นประเทศไทย อ่า ที่เขาก็จะมีรอบของเขาก็ รอรอบของเขาแล้วก็ไปชมกันได้
ค่าเข้าชมนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยอย่างเนี้ยก็คือห้าสิบบาท แต่ต้องโชว์บัตรเนาะ แต่ถ้าเกิดคนปกติก็จะประมาณหนึ่งร้อยบาทถูกไหม
อืม ใช่
อ่า ก็ลองมาชมมันได้นะครับที่มิวเซียมสยาม ส่วนของผมเนี่ยผมชอบ เอ่อเรื่องความเป็นไทยใช่พวกแบบเหมือนย้อนยุค เก้าสิบ อะไรเงี้ย
อ่า
รู้สึกว่าแบบมันได้เห็นแล้วมันก็แบบคือเราเกิดไม่ทันหรอกเราเกิด สองพันสี่ เนาะ
อ่า
แต่ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออประเทศไทยก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบน่าค้นหาน่าติดตาม ได้ไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันนะครับ let's go
โอเคครับ
เที่ยวสนามชัยหนึ่งวันที่แรกเราไปกันมาที่มิวเซียมสยาม ที่ที่สองนะครับเรากำลังเดินทางกันไปยัง วัดโพธิ์นะครับหรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม การเดินทางไม่ยากเลยนะครับจากสนามชัยมายังวัดโพธิ์สามารถเดินมาได้เลยนะครับ
เฮ้ยมาแล้ว ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ไหนครับเสกสรร
วัดโพครับผม
วัดโพนะครับ หรือว่าวัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามใช่ปะใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าน่าจะใช่นะแต่แต่ขึ้นซับไว้ให้ขึ้นซับไว้ให้นะครับ อ่า วัดโพนะครับ ก็ เข้ามาอย่างแรกนะที่จะเห็นเนี่ยก็คือนี่เลยครับ ชแวบ อ่า เขาเรียกว่าเป็นเหมือน ฤาษีดัดตนแล้วนี่ใช่ไหมพวกแบบการแพทย์แผนไทย
อ่า
ถ้าผิดก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ผมก็พูดไปแล้วนะ <laughs> อ่ะแต่เราจะมาดูวัดกันนะครับ วัดโพก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงเนาะ
ใช่ใช่
ใน ประเทศไทยนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเราเดินกัน เราจะพาชมบรรยากาศนะครับ
วัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ที่นี่นะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดประจำนะครับของรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อีกทั้งนะครับ ยังเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศอีกด้วย เนื่องจากที่นี่นะครับเป็นที่รวบรวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนง เช่นการแพทย์แผนไทยเป็นต้น จุดที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณของพระระเบียงคดชั้นนอก และพระระเบียงคดชั้นใน นอกจากนี้นะครับ วัดโพเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทย โดยมีถึง เก้าสิบเก้า องค์เลยทีเดียว และไฮไลท์เด็ดนะครับ ที่ใครมาวัดโพเนี่ยต้องพลาดไม่ได้เลยก็คือการมาที่พระวิหารพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพครับ เป็นลักษณะพระนอนที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ พระนอนวัดโพมีสัญลักษณ์ถึงการไถ่ถอนและความรัก ซึ่งใครที่ต้องการเสริมมงคลชีวิตให้สมหวังในความรักหรือตัดขาดจากใครสักคน สามารถมากราบไหว้ขอพรที่นี่ได้เลย และนอกจากนี้นะครับ ยังมีการทำบุญตรงบริเวณนี้อีกด้วย อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่คนมาวัดโพไม่ควรจะพลาดเลยนะครับ ก็คือไปกันที่พระมหาเจดีย์สี่รัชกาลครับ เป็นสถานที่ที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติเนี่ย มาถึงบริเวณนี้นะครับ ก็ต้องถ่ายรูปมันเก็บไว้ เพราะว่ามีความวิจิตรและงดงามมากๆนะครับ
นี่นะครับ เราก็จบนะครับ ไปดูวัดโพกันมาแล้วนะครับ ไปเรียกว่าไหว้พระมา
อ่า
อ่า แต่เนี่ยอิ่มอิ่มบุญไหมครับ
รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มันแบบตื้นตันไปด้วยบุญที่หลั่งไหลเข้ามา
โอ้ยขนาดนั้นเลย
เอาเนี่ย
<laughs> อ่า ตอนนี้นะครับ เราจะไปกันที่ตลาดท่าเตียน
อ่า
อ่า ตลาดท่าเตียนเนี่ย
ก็คือ แต่ก็เราอยู่แล้ว
ถูกต้องนี่ก็คือตลาดท่าเตียนแล้วก็เดี๋ยวจะไปวังหลังต่อ
อ่า
อ่า แต่มามาวังนี้ เดี๋ยวจะไปจะไปวังหลัง
อ่าก็คือเยี่ยมไปเลย
อ่า งงงง
มันเล่นคำเข้ามา
นี่ก็ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็นท่าพระจันทร์ท่าช้างนะครับเลี้ยวซ้ายเป็นปากคลองตลาดครับถามว่าผมรู้ได้ไงครับ
เพราะว่า
นี่ดูป้าย อ่า ไม่ได้รู้ทางอะไรเลยนะคือดูป้ายอย่างเดียว
เออเน้นดูป้ายก็คือถ้าไม่มีป้ายก็คือเรียบร้อยเลย
<laughs>
ที่ที่สามนะครับ หลังเราเดินทางออกมาจากวัดโพเนี่ย ก็คือจะไปกันที่ตลาดท่าเตียนนะครับ ตรงตลาดบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีของเลือกซื้อได้อย่างหลากหลายเลยนะครับ แต่วันนี้นะผมจะซื้อเป็นกางเกงช้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะ
ซื้อนี่นะครับกางเกงช้างนะครับ ตามกระแสหน่อย
กระแสเมื่อไหร่
นานแล้วแต่เราเพิ่งเล่น
อ๋อ
กางเกงช้างนะ ตัวร้อยนะครับ ก็มาใส่ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์
ถ้าเดินนะครับมาจากตลาดท่าเตียนอีกนิดนึงเนี่ยครับ ก็จะเป็นท่าเรือท่าเตียนนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ
Nice.
ก็จะสามารถมาขึ้นกันตรงนี้แล้วก็ข้ามฟากนะครับ ไปยังวัดอรุณ สามารถเดินทางด้วยเรือต่อได้เลยนะ ตรงข้างล่างของเรานะครับ ก็จะเป็นวัดอรุณนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือท่าเตียนนะครับ หลังจากที่เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะไปกันที่ตลาดวังหลังนะครับ ผมก็ได้เห็นนะครับ เป็นอุโมงค์มหาราชนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้าใครแวะมานะครับ ก็ลองลงมาดูกันได้นะครับ ที่อุโมงค์มหาราช หรือว่าอุโมงค์พระลานนะครับ ภายในเนี่ยจะมีโถงพักคอยนะครับ ซึ่งปรับอากาศติดแอร์เย็นสบายเลยนะ แล้วก็ยังสามารถเดินชมนะครับ ภาพถ่ายประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ อุโมงค์แห่งนี้นะครับ จะเป็นทางลอดสนามหลวง วัดพระแก้ว และก็ศาลหลักเมืองครับ หลังจากที่เราไปดูอุโมงค์หน้าพระลานกันแล้วนะครับ ก็จะยังเดินทางต่อนะ ไปที่ตลาดวังหลังกันครับ เราก็กำลังเดินทางนะครับ กันไปยังที่ท่าช้างนะครับ ผมจะไปนั่งเรือข้ามฟาก ข้ามไปที่วังหลัง
ชวบนี่ใส่ฝึกเองเลย นี่นะครับ แล้วก็จะไปขึ้นกันนะครับ ที่
ท่าช้างครับ
นี่เราจะนั่งจากไหนไปไหนครับ
นั่งจากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนู้นเขาเรียกว่าเรือข้ามฟาก
อ่า อ่า
อ่าไปไปเคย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 นั่งยัง
เคยเคยนั่งเรือมาแล้ว
อ่า
อ่า
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ก็นิดหน่อย
นิดหน่อยนะไปตื่นเต้นมากนะครับไปไปดีกว่า กำลังจะนั่งเรือข้ามฟากนะครับ ค่าโดยสารก็ สี่จุดห้า บาท สองคนละเก้าบาทนะครับ
อืม
คือหลักๆเลยนะจะมีสองสายที่นี่นะก็คือวัดระฆังอย่างแรก แล้วก็วังหลัง แต่ตอนนี้
ใช่
วัดระฆังเขากำลังจะขึ้นนะครับ แต่เราไปวังหลังก็ต้องรอก่อนนะ อ่าเดี๋ยวถ้าไปเมื่อไหร่จะมีเสียงประกาศบอกนะครับ นี่พิมพ์
ครับผม
คนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือฟังอย่างเดียวฟังเขามาอย่างเดียวเขาพูดต่อ
ใช่พูดพูดทุกอย่างที่ได้ยินมา
ใช่
ต้องมานั่งรอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่าเรือที่ท่าช้างนะครับ จะมีท่าช้างวัดระฆัง แล้วก็มีที่ท่าช้างวังหลังนะ ก็ต้องนั่งสายให้ถูกนะครับ เพราะว่าถ้านั่งผิดก็จะไปผิดที่นะครับผม ตอนนี้เรือมาแล้วนะครับ ถ้าเรือมาแล้วเนี่ยเขาก็จะประกาศนะว่านี่เป็นวังหลังนะครับ แล้วก็เตรียมขึ้นกันเลยดีกว่า
นี่แล้วก็เป็นท่าช้างนะครับ
ครับผม
ใกล้ๆกับท่าช้างนะครับ ก็จะมีท่ามหาราช แล้วก็ท่าพระจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ยอดฮิตเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่คนจะมา ดินเนอร์กินอาหารเย็นกันนะครับผม การเดินทางไม่ยากเลยนะครับ สี่จุดห้า บาท นั่งเรือข้ามฟากจากท่าช้างมายังวังหลัง ถึงแล้วเนี่ยเราก็จะไปหาของกินกันนะครับ ที่วังหลังกันนะว่า วังหลัง สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรน่ากินบ้างนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปกันต่อ กับที่ที่สี่ ตลาดวังหลัง ผมจะมาลองกินร้านนี้นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ไก่นะครับผม ผมสั่งมาเป็น ข้าวหน้าเป็ดนะครับ จานนี้นะครับ ตกอยู่ที่ หกสิบ บาทนะ เราไปลองชิมกันดีกว่าครับ รสชาติก็ เหมือนข้าวหน้าเป็ดเลยนะครับ เพราะมันก็คือข้าวหน้าเป็ดใช่ไหม อ่า แต่ร้านอื่นก็มีนะครับ ร้านอื่นอร่อยๆเนี่ยก็มีเพียบเลยนะที่ตลาดวังหลัง ก็ลองมาลองดูได้นะครับ วันนี้ผมจะมาลองของทอดบ้างนะครับ อันนี้เป็นไชเท้าทอดนะ ผมจะมาลองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะกันไปที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับผม หลังจากที่เราแวะโรงพยาบาลศิริราชมาแล้วนะครับ ตรงโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยครับ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับที่ เปิดแต่ก็มีค่าเข้านะครับ ให้ชมเนี่ยทั้งหมด สาม ที่เลยนะ มีทั้งพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน และพิพิธภัณฑ์การแพทย์ศิริราชนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็น ที่เที่ยวที่ที่ห้าเลยแล้วกันนะสำหรับทริปนี้นะครับ แต่ผมอาจจะถ่ายมาไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่โรงพยาบาลเนาะ เราก็จะนั่งนะครับ เรือธงส้มจากท่ารถไฟเนี่ยไปยัง ท่าเรือสะพานพุทธนะครับ ไปต่อที่ที่หก นั่นก็คือสะพานพุทธนะครับ กับ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาครับ ค่าโดยสารก็คนละสิบหกบาทนะครับ จากท่ารถไฟมายังสะพานพุทธ งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันต่อเลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ ท่าเรือสะพานพุทธกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้างหน้านะครับก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้านะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับสะพานพุทธ และสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา งั้นเราไปที่แรกกันดีกว่าครับ กับที่ที่หก สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาครับผม
นี่เราก็มาอยู่กันที่ สวนลอยฟ้าสมเด็จเจ้าพระยาเฮ้ยสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา
อ่า
เอาใหม่สามสองหนึ่ง สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ
ครับผม
การเดินทางก็ไม่ไม่ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ แค่เดินมาแล้วก็ขึ้นสะพานก็คือแบบ ได้เลยไม่ยากมากไม่ยากมาก โอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาไปดูนะ
ไปไงอ่ะ
คือผิดฝั่งนะครับ
โอเค
เดี๋ยวไปเปลี่ยนฝั่งก่อนขึ้นผิดฝั่ง
ไปวิ่งไป
ก็คือเมื่อกี้มีขึ้นผิดนิดหน่อยนะครับ เราต้องเปลี่ยนที่ขึ้นกันนะ อันนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเดินข้ามถนนนะครับ จากฝั่งนั้นมา แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงที่ รั้วเขียวๆนะครับ ตรงนี้นะ เดินเลาะไปเรื่อยๆเลย จะเห็นกระต่ายตรงนี้นะครับ อยู่ แล้วให้เข้าประตูนี้นะครับ
เจอทางเข้านะครับ หลังจากเราขึ้นผิดไปเมื่อกี้นะ ทางเข้าสังเกตง่ายๆนะครับ จะมาสวนลอยฟ้าเนี่ยก็คือจะมีเขาเรียกว่ากระต่ายอยู่ กระต่ายต้อนรับเราอยู่นะครับ ข้างหน้า
หลงชัวร์
ใช่ก็คือเดินมาเรื่อยๆ ขึ้นทางไหน <laughs> ข้างหน้านี่ไหม ถูกปะ ใช่ไป ไม่มีคำว่าหลงไม่มีคำว่าหลง
ไม่ใช่ก็ต้องใช่
ไปทุกคนต่อต่อ
จากนั้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เดินตรงนะครับ แล้วก็เดินตามแบบนี้ได้เลยนะ ในคลิปได้เลยนะครับผม เพื่อไปยังสวนลอยฟ้าเจ้าพระยากัน
นี้แล้วก็ขึ้นมานะครับ
ครับผม
ถูกที่แล้วตอนนี้ไม่มีผิดแล้ว
หลังจากหลงไปประมาณ ยี่สิบรอบได้
สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ ถูกออกแบบมาให้เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้ากลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีการออกแบบนะครับให้เป็นทางเดินแล้วก็ทางจักรยานนะครับ หรือว่าใครเนี่ยที่อยากมาวิ่งมาออกกำลังกายนะครับ ก็สามารถมาวิ่งออกกำลังกายกันได้นะครับ ดูระยะทางนะครับประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ที่สำคัญเนี่ยยังเป็นจุดชมวิวนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสามารถชมได้ถึง สามร้อยสิบ องศาเลยนะครับผมก็คือชมได้รอบเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการปลูกพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับ ที่เอาไว้ปรับปรุงเนี่ยให้เป็นพื้นที่สีเขียวตลอดทางเลยนะครับ โดยพืชที่เหมาะกับสภาพอากาศนะครับของกรุงเทพเนี่ยก็จะมีต้นมะกอกน้ำนะครับ ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นหลัก แล้วก็มีพืชอื่นๆอีกนะครับ เช่น ชาข่อย ใบตังเหลียง หญ้าหนวดแมว ยี่โถชงโค ต้อยติ่ง เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ นอกจากนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยยังนิยมมาถ่ายรูปกันอีกด้วย ไม่เชื่อไปดูเลย มองไปข้างหน้านะครับ ก็จะเห็นเป็นสะพานพุทธนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ที่ที่เจ็ดนะครับ กับสะพานพุทธ การเดินทางนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ หลังจากลงจากสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาแล้วนะครับ ก็ให้เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ไปขึ้นนะครับ ตรงบริเวณสะพานพุทธ สะพานพุทธที่นี่นะครับ หรือว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้าเนี่ย เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่สองนะครับ ของประเทศไทย เกิดหลังจากการสร้างสะพานพระรามหก ที่เป็นสะพานรถไฟเชื่อมสถานีหัวลำโพงในสมัยนั้น สะพานพุทธนะครับ ถูกสร้างในสมัยรัชกาลที่เจ็ด หรือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดครับ ไฮไลท์เด็ดของสะพานพุทธนะครับ ก็คือการที่ต้องมาถ่ายรูปกันนะครับผมที่นี่นะสะพานพุทธ จบไปแล้วนะครับสำหรับเที่ยวสนามชัยหนึ่งวันนะครับ จะเห็นได้ว่าสนามชัยนะครับ ก็มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะ อย่างแค่ในคลิปนี้นะครับ เราไปเที่ยวกันมาถึงต้อง เจ็ดที่นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำคอนเทนต์อะไร หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนกันดี ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าอยากให้ไปไหน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย